ความจริงเรื่องจักรวาลคือกรงขังสรรพสัตว์ ศาสตร์แห่งการเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กลุ่มวิชาเป้าหมายชีวิต ความจริงเรื่องจักรวาลคือกรงขังสรรพสัตว์ ประเด็นที่จะนำเสนอในหัวข้อต่อไปนี้ เป็นประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกับหัวข้ออื่นๆที่จะทำให้เราเห็นภาพของตัวเองชัดเจนยิ่งขึ้น เมื่อเราได้ศึกษาองค์ประกอบของจักรวาลอันเป็นที่อยู่ของสรรพสัตว์และโครงสร้างของจักรวาลแล้ว เราเห็นเพียงภาพรวมของจักรวาลเท่านั้น มิได้เห็นความสัมพันธ์เชื่อมโยงการไปเกิดมาเกิดระหว่างภพภูมิ ตามกฎสังสารวัฏ สังสารวัฏคือการที่สัตว์ทั้งหลายทุกรูปทุกนามต้องเวียนว่ายตายเกิดในภพภูมิต่างๆรวมทั้งชีวิตปัจจุบันของมนุษย์ในโลกนี้อย่างไม่มีวันสิ้นสุด กระบวนการความเป็นไปของสังสารวัฏมีธรรมเป็นแบบอิงอาศัยกันสัมพันธ์กันเป็นลูกโซ่ ดังนั้นความเป็นไปของสังสารวัฏจึงประกอบด้วยองค์สามคือกิเลสกรรมวิบาก ความสัมพันธ์ขององค์สามเมื่อกิเลสคือโลภะโทสะโมหะกำเริบส่งผลให้ใจเศร้าหมองบีบบังคับใจมนุษย์ให้ทำกรรมทางกาย วาจาใจส่งผลให้ได้รับวิบากอันมีอำนาจนำมนุษย์ เมื่อตายแล้วให้เสวยผลแห่งกรรมในภพภูมิ สามสิบเอ็ด และวิบากนี้ก็เป็นเหตุให้บีบคั้นกิเลสในใจของสรรพสัตว์ต่อไปอีก เป็นสภาวะหมุนเวียนด้วยความเป็นเหตุเป็นผลอยู่อย่างนี้ไม่มีวันสิ้นสุด สังสารวัฏเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ยากสำหรับคนทั่วไป ที่มิได้มีความศรัทธาในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีคนจำนวนมากมีความเข้าใจว่าคนเราเมื่อตายแล้วสูญไม่ต้องกลับมาเกิดใหม่อีก จึงดำเนินชีวิตตามความพอใจของตน ไม่คำนึงถึงหลักศีลธรรมหรือบางพวกที่เข้าใจเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด แต่ก็ไม่ทราบวิธีการที่จะหลุดพ้นจากสังสารวัฏนี้ได้อย่างไร มนุษย์มีปัญญาความรอบรู้อยู่ในขอบเขตจำกัด มักจะรู้เฉพาะประสบการณ์ชีวิตของตนที่ผ่านมาในปัจจุบันชาตินี้เท่านั้นไม่รู้ไปถึงชาติในอดีตและชาติต่อไปในอนาคต มีเพียงบางพวกเท่านั้นที่พอรู้บ้าง เช่นพวกฤาษีชีไพรที่บำเพ็ญเพียรทางจิต สามารถระลึกชาติย้อนหลังหรือไปยังข้างหน้าได้แต่ระลึกได้จำนวนชาติที่จำกัดรู้เพียงบางส่วนรู้ไม่ครบวงจรที่เรียกว่ารู้รอบรู้แจ้งทำให้ความรู้ยังไม่ถูกต้องสมบูรณ์ตามความเป็นจริงส่วนสัตว์บางภูมิเช่นสัตว์นรกเปรตอสุรกายเทวดาพรหมเวลาเกิดขึ้นไม่ได้เกิดในครรภ์มารดาเหมือนมนุษย์แต่เกิดแล้วโตทันทีสัตว์เหล่านี้สามารถจำเหตุการณ์ในชาติเก่าของตนได้บ้าง จะจำได้เพียงชาติเดียวหรือที่เพิ่งตายมาย้อนหลังได้เพียงไม่กี่ชาติ แต่ย่อมไม่รู้ถึงซึ่งอนาคต เมื่อเป็นเช่นนี้มนุษย์หรือแม้แต่สัตว์ในสุคติภูมิย่อมไม่สามารถรู้ได้ว่าภพสามเป็นที่คุมขังพวกตนให้วนเวียนตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายไม่มีวันจบสิ้นเกิดครั้งใดก็ไม่มีทางรอดจากความทุกข์ ความทุกข์เป็นสภาพที่ทนได้ยากแม้รู้จักทุกข์การดีก็จริงแต่ไม่รู้จักวิธีการดับทุกข์ครั้นเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จอุบัติตรัสรู้ขึ้นในโลกมนุษย์ พระปัญญาธิคุณของพระองค์กว้างขวางไม่มีประมาณไม่มีขอบเขตจำกัดพระองค์ทรงรู้แจ้งแทงตลอดด้วยญาณทัศนะอันบริสุทธิ์ในความเป็นไปของสรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งปวง ทรงรู้แจ้งเห็นแจ้งซึ่งพระนิพพานอันเป็นสถานที่หลุดพ้นจากภพสาม เป็นที่ไม่มีเกิดไม่มีตายตลอดถึงทรงทราบวิธีปฏิบัติเพื่อการเลิกเวียนว่ายตายเกิด พระองค์ทรงพบว่ามนุษย์นั้นยังตกอยู่ในอำนาจกิเลส เป็นเหตุให้ก่อกรรมนำไปสู่วิบากในภพทั้งสามการเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในภพทั้งสามจึงเสมือนกับคุกที่กักขังสรรพสัตว์ให้หมดอิสรภาพไม่เป็นตัวของตัวเองถูกกิเลสบังคับชักนำให้สร้างกรรม เกิดวิบากวนเวียนตายเกิดได้รับทุกข์ทรมานอยู่ในภพภูมิต่างๆอย่างไม่มีวันสิ้นสุดแม้โลกมนุษย์เองก็เป็นคุกย่อยในคุกใหญ่ คือภพสาม บางคนอาจจะนึกไม่ถึงว่าชาวสวรรค์ก็ยังมีความทุกข์ด้วยหรือในที่นี้ขอกล่าวถึงสภาพความทุกข์ของสรรพสัตว์ทั้งหลายในภพสามที่เปรียบเสมือนคุกขังสรรพสัตว์ สัตว์นรกทุกข์เพราะถูกลงโทษทัณฑ์ทรมานด้วยประการต่างๆอย่างโหดร้ายทารุณถึงที่สุดจากนายนิรยาบาล เปรตทุกข์เพราะความหิวโหยความห่วงใยในคนที่ผูกพัน อสุรกายทุกข์เพราะความหวาดกลัวไม่มีที่อยู่ที่กิน สัตว์เดรัจฉานทุกข์เพราะเรื่องการหาอาหารเลี้ยงชีพเป็นสำคัญ มนุษย์ทุกข์เพราะต้องเกิดแก่เจ็บตายเศร้าโศกเสียใจด้วยเรื่องต่างๆ เทวดาทุกข์เพราะมีสมบัติไม่เท่าเทียมผู้อื่น ติดในกามคุณอารมณ์ พรหมทุกข์เพราะความเป็นผู้มีรัศมีสว่างไสวไม่เท่าผู้อื่น มีสักกายทิฏฐิและมานะ อย่างไรก็ดีสรรพสัตว์ทุกชีวิตไม่ว่าจะเกิดในภพภูมิใดๆมักจมอยู่กับทุกข์ในภพที่ตนอยู่จนเป็นความเคยชิน มองทุกข์ไม่พบเมื่อไม่พบก็ไม่คิดจะหนีออกจากทุกข์ ทั้งยังแก้ไขอย่างผิดวิธีเหมือนป่วยเป็นไข้แต่ไม่รู้ว่าป่วย กลับหาของแสลงโรคให้กับตนเองอาการของโรคจึงเพียบหนักเมื่อใดมนุษย์มีปัญญาเห็นทุกข์รู้จักทุกข์เมื่อนั้นก็จะรู้จักพยายามหาต้นเหตุของทุกข์ให้พบแล้วกำจัดเสีย ปัญญาชนิดนี้เกิดเองได้ยากถ้ามีผู้มีปัญญาเหนือกว่ามาชี้แจงแนะนำ บอกทางให้ก็จะทำให้ง่ายและสะดวกขึ้น ดังนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงพระปัญญาธิคุณอันประเสริฐ ทรงชี้นำแนะแนวทางในการดับทุกข์ออกจากคุกไว้ให้แล้วขอให้เราได้ตั้งใจศึกษาและปฏิบัติตามคำแนะนำของพระองค์ ย่อมบรรลุมรรคผลนิพพานเลิกเวียนว่ายตายเกิดอย่างแน่นอนไม่ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ใด ทรงสอนเหมือนกันทั้งสิ้นทรงสอนเรื่องสำคัญที่จะนำไปสู่การดับทุกข์ การหลุดพ้นจากสังสารวัฏมิได้ทรงสอนหมดทุกเรื่องเหมือนอย่างที่พระองค์ทรงเปรียบเทียบว่า ความรู้ที่พระองค์สอนนั้นเป็นเพียงใบไม้ในกำมือ แต่ความรู้นั้นมีอีกมากมายดุจใบไม้ในป่าประดู่ลาย ติดตามตอนต่อไป กดถูกใจให้เป็นกำลังใจ แชร์ต่อเป็นธรรมทานได้บุญมหาศาล ศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จ โรงเรียนเตรียมพุทธศาสตร์ สิริขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะสาธุ